สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆทุกคนรวมไปถึงท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
ค่ะ ทุกท่านค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะเรียนเกี่ยวกับหน่วยบ้านแสนสุขนะคะสำหรับวันจันทร์วันนี้วันจันทร์ที่
บ้านแสนสุขค่ะ
สิบหก เดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ค่ะ ตลอดสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะคะ
ค่ะ
บ้านเป็นยังไง มีความหมายความสำคัญยังไง บ้านมีหน้าที่อะไรและในบ้านมีอะไรอยู่ข้างในใช่ไหมคะครูพร
ใช่ค่ะสำหรับนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันเกี่ยวกับหน่วยบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กทำนะคะ นั่นก็คือ ท่องคำคล้องจองพร้อมกับทำท่าทางประกอบนะคะคุณครูดาวพร้อมหรือยังเอ่ย
อ๋อ พร้อมค่ะ แต่ว่า
อ่า
ครูดาวยัง พูดไม่เป็นนะคะครูพร
อ๋อคุณครูดาวยังไม่รู้คำคล้องจองใช่ไหมคะ
เออค่ะยังไม่ยังไม่รู้คำคล้องจอง
อ่างั้นเดี๋ยวต้องสอนก่อนนะคะ
อ๋องั้นเดี๋ยวครูพรพูดแล้วครูดาวพูดตามนะคะและเด็กๆก็พูดพร้อมกับครูดาวนะคะครูพรพูดก่อนเด็กๆและครูดาวพูด
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ พูด ตามครูพรค่ะเดี๋ยว
ตามครูพรอ่า พร้อมค่ะ
ค่ะงั้นก็หนึ่งสองสามพร้อมไปเลยนะคะอ่ะบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังหนึ่ง
มีสนามหญ้าอยู่หน้าบ้าน
มีสนามหญ้าอยู่หน้าบ้าน
ในสนามหญ้า
ในสนามหญ้า
มีต้นไม้
มีต้นไม้
ในต้นไม้
ในต้นไม้
มีรังนก
มีรังนก
ในรังนก
ในรังนก
มีนกตัวน้อย
มีนกตัวน้อย
นกตัวน้อย
นกตัวน้อย
ร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
และมีเทวดาอยู่ในใจเด็กๆทุกคนค่ะ
และมีเทวดาอยู่ในใจเด็กๆทุกคนค่ะ
ค่ะเก่งมากเลยค่ะทั้งเด็กๆก็ครูดาวเก่งมากนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะครูพร
ค่ะ ครูดาวพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะหนึ่งสองสามก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะทำเราต้องทบทวนกันก่อนนะคะไปทีละ ขั้นตอนนะคะถ้าเกิดเราทำปุ๊บเร็วเด็กๆอาจจะทำไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทำพร้อมคุณครูพรนะคะบ้านหลังหนึ่ง
บ้านหลังหนึ่ง
มีสนามหญ้าอยู่หน้าบ้าน
มีสนามหญ้าอยู่หน้าบ้าน
ในสนามหญ้า
ในสนามหญ้า
มีต้นไม้
มีต้นไม้
ในต้นไม้
ในต้นไม้
มีรังนก
มีรังนก
ในรังนก
ในรังนก
มีนกตัวน้อย
มีนกตัวน้อย
นกตัวน้อย
นกตัวน้อย
ร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
และมีเทวดาอยู่ในใจของเด็กๆคน
และมีเทวดาอยู่ในใจของเด็กๆทุกคน
ค่ะ
อ่า
ทำได้หรือยังคะเก่งมากงั้นเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะครูดาวพร้อม
อ่ะ พร้อมค่ะ
ครูพรพร้อมเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหมเอ
อ่าพร้อม่แล้วไปเลยค่ะ
ย อ่า หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สาม
บ้านหลังหนึ่งมีสนามหญ้า
หนึ่ง มีสนามอยู่หน้าบ้าน
ใน
ในสนาม
สนามหญ้ามี
ต้นไม้
ใน
ในต้นไม้
มี
มีรังนก ในรังนกมีนกตัวน้อย นกตัวน้อยร้องจิบจิบจิบ
แล้วมีเทวดาอยู่
อยู่ในใจของเด็กๆทุกคนนะ
ทุก คนอีกรอบไหมคะ
ได้ค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะ
นะคะ รู้สึกว่ายังไม่พร้อมเพรียงกันใช่ไหมลูกเดี๋ยวต้องทำอีกรอบนึงนะคะอ่ะหนึ่งสองสามเอาคุณดาพร้อมจ้ะ
อ่า หนึ่งสองสาม
พร้อม บ้านหลัง
หลังหนึ่ง
มีสนามหญ้า
มีสนามอยู่หน้าบ้าน
ในสนามหญ้ามี
มีต้นไม้
ใน
ในต้นไม้มีรังนก ในรังนกมีนกตัวน้อย นกตัวน้อยร้องจิบจิบจิบและ
มีเทวดาอยู่ในใจของ
อยู่ในใจของเด็กๆทุกคน
ทุกคนค่ะเก่งมากเลยนะคะ
อ่าได้คำคล้องจองแล้วนะคะเอาไปฝึกพูดใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ฟังพูดและทำตามเด็กๆก็จะได้พัฒนาการทั้งการพูดนะคะกล้ามเนื้อมือใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็จะเข้าสู่การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของบ้านลักษณะของบ้านและความสำคัญของบ้านอ่ะเชิญคุณครูพรค่ะ
บ้าน บ้านใช่ค่ะ อ่าสำหรับบ้านที่อยู่ข้างๆคุณครูพรนะคะอันนี้เด็กทราบไหมว่าเป็นบ้านที่สร้างด้วยอะไรเอ่ย
บ้านด้วยอะไรคะ
อะไรคะเอาสีน้ำตาลโทนสีออกน้ำตาลนะคะ
อ่า
อ่าเป็นบ้านที่สร้างด้วยไม้ค่ะนะคะไม้ที่อยู่ในอะไรเอ่ย ในป่าใช่ไหมคะไม้อยู่ในป่าเนี่ยดังนั้นไม้จะมีประโยชน์มากนะคะเราสามารถเอามาทำเป็นบ้านได้นะคะเขาจะเอาต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะคะลูกแล้วก็มาตัดตัดตัดเป็นแผ่นๆแล้วมาทำบ้านเป็นหลังอย่างนี้นะคะดังนั้นนะคะเด็กๆจะต้องดูแลรักษาบ้านของตัวเองให้ดีนะคะกว่าจะได้บ้านมาแต่ละหนึ่งหลังเนี่ยเราต้องเสียต้นไม้ไปตั้งหลายต้นนะคะดังนั้นเรามาดูนะคะว่าบ้านที่สร้างด้วยไม้เนี่ยเขาจะมีลักษณะยังไงนะคะส่วนตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เรียกว่าอะไรคะคุณดาวขา
หลังคาบ้านค่ะ
อ่าหลังคาบ้านใช่ไหมคะและตรงนี้ล่ะคะ
หน้าต่างค่ะ
อ่าหน้าต่างและตรงสีฟ้าๆนี่ล่ะคะ
เป็นกระจกค่ะ
อ่าเป็นกระจกนะคะส่วนตรงนี้อะไรเอ่ย
เป็นหน้าต่างเหมือนกันค่ะคุณครูพ
อ่า เป็นหน้าต่างเหมือนกันแต่ทำมาจาก
ร ไม้
ไม้ต่างจากอะไรคะ
ค่ะ อันนั้นเป็นกระจก
อันนี้เป็นกระจกนะคะอันนี้เป็นไม้กระจกเนี่ยต้องดูแลดีๆนะคะมันอาจจะแตกได้ใช่ไหมคะอ่ะก็มาดูตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
ค่ะ เป็นประตูค่ะ
อ่าเป็นประตูเป็นทางเข้าบ้านใช่ไหมคะแล้วตรงนี้ก็จะมีอะไรด้วย
ที่เปิด
อ่าที่เปิดประตูใช่ไหมคะอันนี้ก็คือรูปร่างลักษณะบ้านนะคะที่ทำด้วยไม้นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวไปดูทางด้านคุณครูดาวนะคะว่าบ้านคุณครูดาวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของคุณครูดาวนะคะเด็กๆก็จะเป็นบ้านที่ก่อสร้างด้วย
ค่ะ
อิฐด้วยปูนนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะบ้านที่ในเมืองปัจจุบันที่เด็กอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี่จะมีค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
บ้านไม้แบบภูพรส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้ที่อยู่
ใช่ ชนบท
ชนบทนะคะ
ใช่
หรืออยู่บนดอยนะคะ
ค่ะ
เป็นออกนอกเมืองไปจะเป็นบ้านไม้
ใช่ ค่ะ
แต่ปัจจุบันบ้านที่จะมีเยอะนะคะ ก็คือจะเป็นบ้านปูน บ้านชั้นเดียว บ้านสองชั้น
ค่ะ
หรือเป็นตึกนะคะ ก็คือที่อยู่อาศัยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสร้างด้วยปูน จะมีความแข็งแรงมากกว่าบ้านไม้นะคะ มีความคงทนที่มากกว่าบ้านไม้นะคะ แล้วลักษณะของบ้านก็ไม่แตกต่างจากบ้านไม้นะคะ เพราะว่าบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านไม้หรือบ้านปูน โดยทั่วไปก็จะมีหลังคาประตูหน้าต่างทางเข้าทางออกนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆก็มาเรียนรู้รู้เกี่ยวกับว่าบ้านสร้างด้วยอะไร
ค่ะ ค่ะ
ความหมายของบ้านคืออะไร
ค่ะ
เป็นที่อยู่อาศัยนะคะใช้นอนหลับพักผ่อนนะคะเป็นที่ที่เรากลับจากโรงเรียนเราก็ต้องไปอยู่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่บ้านใช่ไหมคะ
วันหยุดไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่บ้าน
มีครอบครัวอยู่ในนี้ใช่ไหมคะครูดาวค่ะ
ใช่มีครอบครัวอยู่ด้วยมีคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ว่า ข้างในบ้านมีอะไร
มีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
อ่าข้างในบ้านมีอะไร เด็กๆคืนนี้ไปคิดไปเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตอบคำถามว่าในบ้านมีอะไรบ้างมีห้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีห้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยมีหลายห้องเลยในบ้านครูดาวเชื่อว่าเด็กๆต้องคิดเวลาแล้วก็ตอบคำถามได้แน่นอนนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ อ่าไปคิด อะไร ได้ ใช่ ค่ะ ได้ค่ะเพราะเด็กๆทุกคนเก่งใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเด็กก็รู้ละนะคะว่าความสำคัญของบ้านเป็นยังไง
ค่ะ
เป็นที่อยู่อาศัยของเด็กๆของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า
ใช่ค่ะ
ลักษณะของบ้านเป็นยังไง เป็นบ้านไม้บ้านปูนนะคะ เป็นบ้านหนึ่งชั้นสองชั้น แล้วก็มีประตูหน้าต่างองค์ประกอบต่างๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าในตัวบ้านมีอะไรอีกมีห้องอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวครูพรก็
มีอะไรบ้างใช่ ขอลา
พอแค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ